พี่น้องประชาชนท่านผู้ปกครองที่เคารพครับวันนี้ถ้าเดินทางผ่านมายังสยามเซ็นเตอร์ขอเชิญแวะบริเวณลานเอเทรียมแห่งนี้นะครับเพราะว่าท่านอาจจะได้รับรู้กับเรื่องราวที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับเรามีกิจกรรมดีๆมาให้ผู้ปกครองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนที่มีบุตรหลานเตรียมตัวที่จะเข้าเรียนตามสถานศึกษาต่างๆนะครับปีนี้โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตได้นำเสนอเรื่องราวของการเรียนการสอนนะครับ ในระบบ2ภาษาที่เน้นทักษะเพื่อที่จะทำให้บุคลากรหรือว่าเยาวชนของเราเนี่ยก้าวขึ้นเป็นผู้นำในอนาคตอย่างแท้จริงทีเดียววันนี้โชคดีเหลือเกินครับเราอยู่กับผู้บริหารระดับสูงของโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตขอแนะนำให้รู้จักกับประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้จัดการโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตดร.อุไรรัตน์สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาละนะครับวันนี้เราจะมารับรู้กันว่ากิจกรรมของโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตที่ยกกันมาจากรังสิตเลยทีเดียวนะฮะมายังพี่น้องประชาชนผู้ปกครองที่อยู่กลางใจเมืองมีอะไรมานำเสนอครับในช่วงงานวันนี้ครับ
ค่ะคือจริงๆงานวันนี้นะคะก็คือเป็นการจำลองอาชีพ
ครับ ครับ จำลองอาชีพ
ที่เป็นอาชีพในฝันแล้วก็เป็นอาชีพส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพที่มีรายได้ดี
ครับ มีรายได้ดีและสังคมต้องการด้วย
มากๆนะคะ และสังคมต้องการและมีความจำเป็นต่อสังคมเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแพทย์
แพทย์
นะคะพยาบาล
พยาบาลอย่างเงี้ยนะฮะ
นะคะแล้วก็หรือแม้กระทั่งนักบิน
นักบินในอุตสาหกรรมการบิน
ค่ะและที่ทันสมัยมากๆในโลกปัจจุบันนะคะก็คือการเป็นเชฟ
ครับ ครับ การเป็นเชฟ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องราวที่สังคมอาจจะไม่เคยรับรู้มาก่อนว่า
ค่ะ
เราจะเตรียมตัวเยาวชนของเราให้ไปเป็นอาชีพในฝันได้ยังไงนะฮะแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเดินไปชมบูธต่างๆนะครับอาจารย์ครับอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าโรงเรียนสาธิตแห่งมหาลัยรังสิตเนี่ยมีวิธีการคิดในการเรียนการสอนจัดการเรียนการสอนระบบ2ภาษายังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ คืออย่างแรกเลยประเด็นแรกที่เรามองว่าเป็นความสำคัญ
ครับ ครับ อือฮึ
ของอนาคตของชาติคือการสร้างให้เด็กไทย
ครับ ครับ
มีความเป็น bilingual หรือมีความรู้
ไบลิงกัว ครับ
ที่จะสื่อสาร
ครับ
ในหลักการที่เป็นสองภาษาอย่างเป็นธรรมชาติให้ได้ก่อนนะคะ
ใช่ครับ ครับผมครับ
อันนี้เป็นประเด็นเป็นทฤษฎีหรือว่าเป็น
อืม
หลักการแรกที่เราเปิดหรือว่าเริ่มสร้างหลักสูตรของเรานะคะ
ใช่ ครับ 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 ประเด็นต่อมา
ค่ะ คือหลักสูตร
ครับ
ของเราเนี่ยก็ต้องเอากลับเอาไปย้อนคิดก่อนว่าหลักสูตรสองภาษา
ครับ อืม ครับ
ที่มีความสำคัญหรือมีความจำเป็นที่จะเป็นกำลังขับเคลื่อนของชาติเนี่ย
ครับ ครับ
คือหลักสูตรสองภาษาแบบไหน
ครับ
เนื่องจากประเทศไทย
อืม
ทุกคนก็เคยเรียนในระบบไทยมาใช่ไหมคะในระบบโรงเรียนไทย
ใช่ใช่ ครับ
เรียนมาจบมา12 ปี16ปี
อืม ครับ
ก็ยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะอันนี
ไม่ได้ นะฮะไอ้ตรงนี้เนี่ยเราให้ความสำคัญมาก้
คือเป็นสิ่งที่เรามันท้าทายสำหรับเราและเราเชื่อว่าเราพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า
ใช่ ใช่ครับ ครับ
หลักสูตรของเราเนี่ยสามารถทำให้เด็กไทย
อืม อืม อืมครับ
นะคะคือคุณพ่อคุณแม่เป็นคนไทย
ใช่ครับ
ไม่ใช่ฝรั่ง
ครับ
สามารถที่จะอยู่ในเมืองไทยเติบโตในเมืองไทย
ครับ
แล้วก็พูดภาษา ไทยและภาษาอังกฤษได้เก่งพอๆกัน
สามารถที่จะสื่อสารกับคนในโลกนี้ได้ทั้งหมดเลย
แล้วก็ไม่เป็นที่สองรองใครนะคะ
รอใครด้วย โอ้โหครับ
ทฤษฎีต่อมาก็คือมีงานวิจัยออกมาทั่วโลกมานานแล้ว
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าประเทศไทยเราอาจจะยังไม่ยังตื่นตัว
ครับ อืม
ก็คือการเป็นมนุษย์ที่เป็นสองภาษาหรือไปเป็น bilingual brain เนี่ยจะมีศักยภาพเหนือกว่าคนที่รู้ภาษาเดียว
อืมครับ อืม
ในแง่ของ
ครับครับ
วิชาการในแง่ของ
อือฮึ อืม
บุคลิกภาพแล้วก็ในแง่ของ
ครับ
EQ หลาย ๆ อย่างนะคะ
ใช่ ครับระยะหลังๆท่านผู้ปกครองหรือพี่น้องประชาชนนะครับก็คงจะสังเกตเห็นว่าในบ้านเมืองของเราเนี่ยมีการเปิดโรงเรียนประเภท international school กันมากอาจารย์ช่วยแนะนำให้ทราบนิดหนึ่งนะครับว่าของเราเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างนั้นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็ต้องเรียนด้วยความเคารพนะคะเพราะว่า
อืม ครับ ครับ
ที่บ้านก็อยู่ในเป็นธุรกิจที่ทำการศึกษามานานนะคะแล้วก็ในโรงเรียนอินเตอร์เนี่ย
อืม ใช่ครับใช่ครับอืม อืม
เราก็มีอยู่ที่ภูเก็ต
อืม ใช่
นะคะแต่จริงๆแล้วสำหรับคนไทย
ครับ อืม ครับ
อยู่ในประเทศไทยแล้วก็จะใช้ชีวิตในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
หลักสูตรอินเตอร์อาจจะไม่ได้เหมาะสมกับเด็กไทย
อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่างอือ
นะคะเพราะจริงๆหลักสูตรอินเตอร์
ครับ
ต่างๆเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเขาตอบสนองลูกทูต
ครับ อ๋อใช่คือดั้งเดิมจริงๆเนี่ยเพื่อจะตอบสนอง
นะคะ ใช่เป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันเป็นแฟชั่นหรือเป็นเทรนด์
อืมอืม อืม อืม
ของคนไทยที่มีตังค์คิดว่ามีตังค์เสร็จก็เข้าอินเตอร์ดีกว่า
อืม ใช่
โดยอาจจะยังไม่ได้ศึกษาให้ชัดเจนให้ละเอียดว่า
ให้ละเอียดว่า ครับ
มันเหมาะสมกับบุตรหลานของเราหรือเปล่า
อ่าฮะ
นะคะ
นั่นคือข้อแตกต่างที่จะอธิบายได้สั้นๆในช่วงวันนี้นะครับทีนี้โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยนะครับก็เข้าใจว่าทุกท่านเองก็คงจะมีชื่อเสียงรู้จักกันเป็นอย่างดีนะฮะวันนี้เราได้
ค่ะ ค่ะ
ริเริ่มในการที่จะสร้างบุคลากรสำหรับอนาคตอย่างแท้จริงอาจารย์ครับ ความเชื่อมโยงระหว่างโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตกับมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยเรามีเป้าหมายยังไงครับเด็กของเราหลังจากจบมัธยมปลายไปแล้วสามารถที่จะไปใช้ต่อเชื่อมได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือนอกจากโควต้าที่มีเข้ามหาวิทยาลัยในคณะที่
ครับ ครับ ครับ
เป็นที่ต้องการของสังคมไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลทันตแพทย์
เป็นที่ต้องการ ใช่ครับ ครับผม
นักบินหรือแม้กระทั่ง
ใช่ครับ
chef school นะคะเราก็มีโควต้าให้แต่ที่สำคัญที่สุดอาชีพเหล่านี้ค่ะ
อ่าฮะครับ ครับ ครับ
มันมีความ ต้องการที่ให้ผู้เรียนหรือว่านักศึกษาที่จบมาแล้วเนี่ยเป็น
อ่าฮะ ครับ
bilingual เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยรังสิตก็
อืม อืม
เลยเริ่มเปิด bilingual program ไม่ว่าจะเป็นพยาบาล
อ่าฮะ ใช่ ครับ
เนื่องจากว่าพยาบาลจบมาต้องการงาน
อือฮึ
แล้วพอไปทำงานปุ๊บก็ค้นว่าตัวเองเนี่ย
อืม อืม
ด้อย
ได้
ทักษะทางด้านภาษาอังกฤษนะคะ
ในเรื่องของภาษาใช่ครับอืม
ก็เป็นอุปสรรคในการหางานอันนี้ก็มาเติมเต็มในสิ่งที่เราฝันไว้
ใช่ครับ อือฮึ อืม
นะคะ
ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องประชาชนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองวันนี้มาเที่ยวสยามเซ็นเตอร์มาเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆด้านการศึกษาเพื่อที่จะให้ลูกหลานของเราก้าวหน้าในอนาคตตาม วิวัฒนาการหรือว่าเขาเรียกว่าโลกาภิวัตน์ของโลกที่ควรจะเป็นอาจารย์ครับแหมรบกวนเวลาอาจารย์มานานแล้วเราไป Find the way กันนิดหนึ่งครับว่า ในงานนี้นะครับเรามีนำแสดงนำเสนอในเรื่องราวของสาขาอาชีพที่บอกว่าเป็นที่ต้องการของสังคม เริ่มต้นตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ อาชีพ nurse คือพยาบาล สวัสดีนะครับ สวัสดีเจ้าหน้าที่ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ไหนลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับว่าตรงนี้นี่เรามีแนวคิดอะไรยังไง
ค่ะ
ถึงจะ
ค่ะ
ทำในเรื่องนี้ขึ้นมาครับ
อันนี้ก็คือแนะนำให้
อืม ครับ
นักเรียนหรือว่าคนที่สนใจเนี่ยนะคะทดลองที่จะเป็นพยาบาลจริงๆว่าต้องประสบกับ
ครับ อืม
อะไรบ้างนะคะอันนี้จะเป็น
ใช่ครับใช่ครับ อืม
ยาที่จะต้องให้ผู้ป่วยเป็นต้นนะคะ
ครับ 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 ก็มี
แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ทั้งหลายแหล่ที่จะต้องใช้
อุปกรณ์การแพทย์ที่จำเป็นต้องใช้ในเรื่องของพยาบาลนะครับคราวใช่ครับ
นะคะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะจะมี
อ่าฮะ อ่า
แบบการประเมินนะคะซึ่งอันนี้เป็นแบบประเมินที่นักจิตวิทยาประจำโรงเรียนของเราเนี่ยได้สร้างขึ้น
อ่า ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะเป็น career เขาเรียกว่าแบบทดสอบอาชีพในฝัน
ครับ เป็นการประเมินอะไรครับอืม อ๋อ
หรือว่า career assessment test
อือฮึ อ๋อครับ
คือถ้า
อืม
ทำแบบทดสอบ
ครับ
นี้เนี่ย
อ่า ครับ
จะทราบว่าตัวเองเหมาะสมกับอาชีพอะไร
โอ้ นี่น่าสนใจมากเลยนะฮะไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าจะชอบเรียนอะไรนะครับ
นะคะ นะคะ
อย่างน้อยก็มาทำแบบทดสอบเพื่อที่จะรู้ว่าตัวเองเนี่ยมันมีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
ใช่ครับ อาจารย์ครับ ตอนนี้ผมกำลังเข้ามาอยู่ในบูธของการเรียนการสอนทางด้านการพยาบาลนะครับที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยเราเตรียมความพร้อมตั้งแต่สมัยตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ อยากจะทราบว่าเรา มีความพร้อมในเรื่องพวกนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะคือความพร้อมของเรานะคะคือกา
ครับ อ่าฮะ
รเตรียมตัวก่อนค่ะการที่จะรู้ว่าตัวเองชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรนะคะ
อ่าครับ อืม อืม ครับ
คือถ้าจะมาทางด้านนี้นะคะ
ครับ
คือเราต้องรู้ตัวเองก่อนค่ะว่าเราชอบทางด้านนี้จริงๆแล้วเราก็ค่อยไปต่อทางสายวิทย์คณิตค่ะแล้วก็สามารถต่อในคณะแพทย์ได้ค่ะโดยการเรียนหลักสูตร2ภาษาค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ โอ้ มีระบบสองภาษาด้วย แม่น่าสนใจมากเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้อยู่ชั้นไหนแล้วล่ะครับเนี่ย
ม.4 ค่ะ
ม .4 แล้วแหละฮะ แล้วตกลงชอบพยาบาลแน่นอน
ค่ะ
เอาละครับ พี่น้องประชาชนครับไม่แน่ครับ เราอาจจะเจอน้องๆ ลูกหลานเยาวชนของเราจากโรงเรียนสาธิตแห่งมหาลัยรังสิตเนี่ยจะไปเป็นพยาบาลมือหนึ่งก็ได้ในอนาคตนะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยสำหรับซุ้มจากบูธ nurse พยาบาลนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ อาจารย์ครับเราเดินมาทางนี้ดีกว่านะครับ ในอนาคตท่านผู้ปกครองพี่น้องประชาชนครับ โลกนี้จะเปิดกว้างอย่างเสรีมากขึ้น นั่นก็หมายความว่าการเดินทางของประชากรโลกเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้
ค่ะ
อากาศยานนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอากาศยาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาชีพหนึ่งที่เกี่ยวข้องนะอาจารย์ครับก็คืออาชีพนักบิน
ค่ะ อาชีพนักบินค่ะ
เราจะไปดูซิว่าอาชีพนักบินเนี่ยเราเริ่มต้นที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะ คือจริงๆการเรียนรู้ของโรงเรียนนะคะเราเน้นเรื่องของนวัตกรรมการศึกษาเป็นหลักเพราะฉะนั้นนักเรียนที่เรียนจะสามารถมีประสบการณ์การเรียนรู้จากประสบการณ์จริงนะคะ
ครับ อืมครับ อ๋อครับ อ่า ครับ มีห้อง simulator อะไรทำนองนี้หรือเปล่าเออนะฮะนี่
มี simulation ค่ะอันนี้เป็นการจำลองการขับเครื่องบินจริง
ครับ เออนะฮะ
นะคะ
นะครับ
ซึ่งนักเรียนพอได้ลองขับแล้วเนี่ยก็จะมีความอยากเป็น
ครับ ความอยากเป็นนะครับ
เกิดขึ้นนะคะ
นะฮะแล้วที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นทางด้านของการสอนการเรียนการสอนด้านนักบิน
ค่ะ
pilot นี่นะฮะก็ยังคงความเป็น
ค่ะ
bilingual คือสองภาษา
เป็น
อีกหน่อยจบจากตรงนี้แล้วเนี่ยจะไปเป็นนักบินประเทศไหนก็สามารถทำได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วคนไทยมีศักยภาพสูงมากแต่เราประเมินตัวเองต่ำนะคะ
โอ้นี่เป็น ใช่ครับ อยู่แล้วนะฮะ
และสิ่งที่ด้อยมาตลอดของเราก็คือเรื่องของภาษา
ครับ ครับ ภาษาเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่มีความสำคัญได้2ภาษาในอาชีพที่มีอนาคตดีอย่างยิ่งนะฮะกับอาชีพไพลอตนักบิน
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นอย่างดีนะครับท่านผู้ปกครองพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพครับกับโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตครับแม้เวลาช่วงนี้จำกัดนิดนึงเรามาตรงนี้โอ้ไม่น่าเชื่อนะฮะอาจารย์ครับปีนี้เห็นว่ามีนักท่องเที่ยวเข้าประเทศ
ค่ะ
28 ล้านคน นี่เป็นตัวเลขของรัฐมนตรีกอบการนะฮะเพราะฉะนั้นในอนาคตอาหารการกินก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไปนะฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องของเชฟเราก็เริ่มต้นที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตตรงนี้มีแนวคิดยังไงครับทำไมคิดถึงเรื่องเชฟครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วเชฟนี่ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าแตกต่างจากคหกรรม
ครับ ครับ
นะคะเพราะว่าเชฟเนี่ยเราสร้างในหลักสูตรที่เราจะต้องเป็น
ครับ
culinary arts คือสร้างเชฟออกไปเพื่อที่ให้เป็นเชฟดังๆทั่วโลกนะคะแล้วก็ด้วยหลักสูตร2ภาษาเนี่ยเขาสามารถที่จะ
อ๋อ อ่าฮะ ใช่ครับ อ๋อ ครับ
สร้างฝันให้เขาเป็นจริงได้
เป็นจริงได้อย่างแน่นอนทั้งอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่จะเจริญเติบโตขึ้นในอนาคตแล้วก็องค์ประกอบต่างๆของการท่องเที่ยวก็มีโรงแรมอาหารการกินนี่นะฮะจะต้องมีบทบาทและเป็นที่ความต้องการมากเลยในอนาคต
นะคะ และค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์คาดหวังเรื่องของเชฟยังไงบ้างในอนาคตครับ
เชฟของเรานะคะพอจบจาก
อือฮึ ครับ
มัธยมศึกษาปีที่ 6 เขาสามารถที่จะไปเรียนต่อ
มัธยมแล้วครับ
chef school ที่มหาวิทยาลัยรังสิตได้
อือฮึ อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
chef school ของเราที่โรงเรียน
ครับ
นะคะเราดึงอาจารย์จากมหาวิทยาลัยรังสิตมาเป็นอาจารย์สอนตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่
ครับ ครับ อือฮึ ใช่ครับ
4 เพราะฉะนั้นเขาจะมี
อ๋อ
skill
อือฮะ
เทียบเท่ากับเด็กที่เรียนปี 1 หรือปี 2โดยซ้ำ
มีทักษะพร้อมที่จะเชื่อมต่อไปสู่การศึกษาระดับอุดมศึกษาได้เลย
นะคะ ใช่ค่ะ
นี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับพี่น้องประชาชนและท่านผู้ปกครองที่เคารพครับอาจารย์ครับวันนี้เนื่องจากเวลาจำกัดเอาตามสายตาที่เรามองเห็นนะครับนอกจากนั้นนอกจากเชฟนอกจากนักบินนอกจากพยาบาลแล้วเนี่ยนะครับเรายังมีสาขาทันตกรรมอาจารย์ครับเมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตมากของโลกเลยนะฮะประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพการประชุมทันตกรรมของโลกนะฮะเพิ่งจบไปเมื่อวานนี้เองทำให้ผมนึกถึงว่าอาชีพทันตกรรมก็เป็นอาชีพระดับโลกที่เราจะมีการเริ่มต้นที่ดีจากโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ
นอกจากทันตกรรมแล้วด้านโน้นก็จะเป็นแน่นอนเลยนะฮะ IT Professor ตรงนั้นเป็นยังไงครับอาจารย์คร่าวๆนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ไอทีเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในโลกโลกาภิวัตน์ของเราอะนะคะ
อ่าฮะ โอ้โห ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
เด็กของเราเนี่ย
อ่าฮะ
แน่นอนที่สุดอย่างเป็นธรรมชาติเขาจะต้องเรียนรู้แล้วก็ถนัดในเรื่องของ
ครับ ครับ
ICT
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ทันสมัยแล้วก็อาจจะมีความจำเป็นในไม่ใช่อาจจะมีความจำเป็นก็มีความจำเป็นในการที่จะรับรู้ทั้งสองภาษาเช่นเดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ด้านโน้นอาชีพในขวัญของหลายๆคนก็คือคุณหมอทั้งหลายนะฮะ
คุณหมอใช่ค่ะ
ในอนาคตเมื่อมีการเปิดเขตการค้าเสรีมากๆขึ้นนะครับอาชีพของหมอแน่นอนครับคงใช้ภาษาไทยอย่างเดียวไม่ได้อาจารย์ว่าไหมครับที่นี่เราเริ่มต้นยังไงครับ
ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะการเป็นแพทย์หลายคนอาจจะเข้าใจผิด
ครับ ครับ
โดยเฉพาะ
ครับ
คุณหมอหลายๆคนที่มีลูก
อือ ครับ
นะคะ
ครับ
มี ได้มีการพบพูดคุยกับคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่า
อืมครับ
มีเงินมีลูกก็อยากจะส่งเสริมให้ลูกได้เป็นหมอเหมือนตัวเองแต่ขณะเดียวกันเนี่ย
อืม อืม ใช่ครับ อืม
ส่งลูกไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
ไม่สามารถที่จะเข้าแพทย์ในระดับอุดมศึกษาในประเทศไทยไม่ได้
เรียกว่าอาจจะไม่ เริ่มต้นไม่ตรงกับสิ่งที่จะตอบโจทย์ในอนาคตได้
ค่ะ ค่ะ
โอเคอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับแล้วก็เข้าใจว่าคงจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆวันนี้รบกวนอาจารย์เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับ